ใครที่เคยเป็นแฟน After You น่าจะคุ้นเคยกับร้านที่อยู่ในศูนย์การค้าและ community mall ต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ After You หันมาเจาะตลาดขนมที่หาซื้อได้ง่ายขึ้นในร้าน 7-Eleven ซึ่งในมุมของนักลงทุนก็อดตั้งคำถามไม่ได้ค่ะว่า ขนมเหล่านี้กำลังจะแย่งส่วนแบ่งการขายไปจากร้านในเครือของ After You เองด้วยหรือเปล่า
อันนี้คือไซส์เดียวกับที่ขายในมิกาเลย
ใช่
แล้วในมิกาก็ยังขายอยู่
ขายอยู่
แล้วมันแย่งกันบ้างไหม
ใหม่
ไม่เลย
อาจจะดีขึ้นด้วย
หรอเพราะว่าคนรู้จักเยอะขึ้นหรอ
เพราะคนรู้จักอันนี้มากขึ้น
แน่นอนค่ะว่าการขยับตัวในครั้งนี้ของ After You อยู่ในความสนใจทั้งของผู้บริโภคและนักลงทุน ซึ่งดูเหมือนว่า After You เองก็ได้รับการตอบรับที่ดีเช่นกัน สะท้อนจากรายได้ในช่วง 6 เดือนของปี 2567 ที่ After You ทำรายได้ไป 724.92 ล้านบาท กำไร 126.86 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเจาะลงไปในงบการเงินก็พบว่าเมื่อมีรายได้เข้ามา 100 บาท After You จะมีรายได้ที่มากที่สุดมาจากร้านขนมหวาน 88 บาท ขายสินค้าและวัตถุดิบ 6 บาท ขายและจัดงานนอกสถานที่ 4 บาท รายได้จากแฟรนไชส์ 1 บาท และรายได้อื่นๆ อีก 1 บาทค่ะ ซึ่งเมื่อหักลบกับค่าใช้จ่ายทั้งหมด เท่ากับ After You จะมีกำไร 18 บาท จากทุกๆ 100 บาทนั่นเองค่ะ แล้ว After You จะยังเติบโตท่ามกลางการแข่งขันของร้านขนม ทั้งแบรนด์ไทยและแบรนด์ต่างชาติได้อีกแค่ไหน ติดตามได้ใน Company Snapshot
วันนี้ขอบคุณพี่หมิงมากๆเลยนะคะหลายคนกำลังรอฟังอยู่เลยค่ะเพราะว่าโอ้โหถ้าเราดูที่งบไตรมาส 2 ของ After You ที่ประกาศออกมานะคะเอาแค่ตัวเลขแรกก็คือ Same Store Sales Growth นะคะยอดขายของสาขาเดิมที่เติบโตขึ้นมาเกือบ 15%
ครับ
นะคะจริงๆแล้วพี่หมิงคะถ้าเรามองเปรียบเทียบกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันน่ะธุรกิจร้านอาหารไม่ต้องอยู่ในตลาดก็ได้อยู่นอกตลาดก็บ่นกันอุบละ ตัวเลขของธุรกิจร้านอาหารในตลาดยิ่ง confirm ใหญ่เลยเพราะว่ายอด
อืม
Same Store Sales Growth ของแต่ละร้านที่ออกมาเนี่ยโอ้โหดูแบบหนักพอสมควรแต่ After You ไม่เป็นแบบนั้นน่ะโตได้ 15% มันมาจากอะไรคะพี่
อืม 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 ถ้าเกิดว่าเป็นร้านอาหารที่ จีน่าพูดเมื่อกี้เนี่ยอาจจะเป็นร้านไทยขายคนไทยเป็นหลักมันก็ควรจะเป็นไปตามเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
ความคล่องของการจับจ่ายของประชาชนถูกไหมครับแต่
อืม
After You เราก็มีฐานลูกค้าที่มาจากต่างประเทศด้วยแล้วกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่
ค่ะ
spend เงินมากกว่าลูกค้าไทยพอสมควรสิ่งที่ได้ผลเสมอมา
ค่ะ อืม
คือการออกสินค้าใหม่
อืม
คือ คนที่จะได้เงินนั้นน่ะ คือคนที่ น่าจะสร้างความรู้สึกพิเศษและคุ้มค่าที่สุด
อืม
ให้กับลูกค้า
ใช่
ใน quarter 2อ่ะ มันก็มี หลายตัวที่เราทำออกมาแล้วรู้สึกว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับตั้งแต่เอแคลร์ที่ทุกคนทราบมีทั้งมีเรื่องของการตลาดมีเรื่องของอะไรผสมเข้ามาอีกอันนึงเลยซึ่งดีมากๆเนี่ยก็คือคากิโกริที่เป็นทุเรียน
อืม ค่ะ อืม
ด้วยหน้าตารสชาติที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกอยากจะจ่ายโดยเฉพาะลูกค้าต่างชาติเนี่ยเราจับทางแล้วว่าปีหน้าเราจะต้องทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับมีหลายๆ
อืม อืม
mechanic ที่ After You ใช้มาโดยตลอดอย่างเช่น
ค่ะ อืม
partner ที่ดีๆเช่นสถาบันอย่างเช่น UOB เป็นสินค้า
อืม
แล้วก็บัตร เครดิต
อา
นะครับค่าย มือถือต่างๆเนี่ยที่เป็น partner เรามายาวนานเนี่ยมันก็
อืม
win-win
อา
นะครับตัวสถาบันก็ได้การตลาดที่ดีลูกค้าก็ happy มากเราก็ได้ขายของเยอะขึ้นแล้วก็สุดท้ายอาจจะเป็นการ
อืม
utilize ทางบริษัทก็ พยายามจะ utilize พื้นที่เพิ่มโต๊ะขยายไอ้นี่คือไปตามตัวเลขเลย
อืม ค่ะ
อะไรดีก็ไปตามนั้น marketplace ก็สาขาที่ดีก็เก็บไว้สาขาที่ไม่ค่อยก็ปรับลงหน่อยให้เล็กลงนิดนึงเพิ่มโต๊ะแล้วก็พยายามสร้าง
อืม
turnover ให้ได้
ค่ะ
ทุกอย่างนิดๆหน่อยๆรวมกันเนี่ยมันก็เป็นภาพที่เราเห็น
อืม ถ้าฟังจากที่พี่หมิงพูดเนาะ3 ประเด็นหลักๆประเด็นแรกคือนักท่องเที่ยวกลับมาเพราะนี่คือกลุ่มลูกค้าเรา
ครับ ใช่ ใช่
นักท่องเที่ยวโตขึ้นมาประมาณ 7-8%
อืมอืม
อันนี้ที่เราเห็นในสาขาเรานะคะส่วนที่2คือ
อืม
product ใหม่ๆทั้งหลายซึ่ง hit rate มันค่อนข้างสูงขึ้นและคือตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นและส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของการ
ใช่ ใช่
utilize space ให้ตรงกับ
พื้นที่
demand นะคะ
ใช่ใช่
รวมไปถึงเรื่องของการร่วมมือกับ partner ใหม่ๆที่เข้ามาอันนี้
ใช่ และเก่าๆคือที่แข็งแรงมากก็คือเก่าๆ
และเก่าๆด้วย ไม่อยากจะบอกเลยอะว่าเป็นหนึ่งในนั้นที่แบบใช้บัตรเครดิตเราไปคือมันจะมีทุกวันศุกร์กับแบงค์หนึ่ง <laughs> กินทุกวันศุกร์ค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก ใช่ใช่
After you เจอกันนะเพราะว่าโปรดีมากนะ
แจ๋วมาก ซึ่งก็มันไม่ win-win นะมัน3 win เลยนะ
เออใช่
ซึ่งก็
ลูกค้าก็ happy ใช่ไหม
ถูก
แล้วเข้าไตรมาส3มาเป็นยังไงบ้างคะคือโมเมนตัมมันต่อเนื่องไหมนักท่องเที่ยวมันยังมาไหมหรือว่ายังไงคะพี่
ผมพูดมาตลอดว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่เที่ยวสนุกและไม่แพง นะครับมันมีหลายประเทศที่เพิ่งจะ
ค่ะ
หัดเที่ยวเมืองไทย
อืม
ผมก็จะขอบอกว่าอย่างเช่น เวียดนาม
อืม
นักท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ยเพิ่งฮิตเป็นเทรนด์มากการมาเที่ยวกรุงเทพเนี่ยแล้วเขาก็ explore นู่นนี่นั่นแล้วเราก็โชคดีอีกว่าเราเป็นหนึ่งใน checklist ที่ต้องแวะมานิดหนึ่งนะครับทั้งมาทานด้วยมาหิ้วของไปฝากด้วยอะไรด้วย
อืม ค่ะ
มีหลายๆส่วนนะที่ผ่านมาอย่าง
อืม
quarter หนึ่งเนี่ยเราก็ได้ กระแสจากลูกค้าอินโดนีเซียเยอะมากนะครับจนถึงข้อดีเวลาที่สินค้า
อืม
Take away มันเป็นกระแสและถูกหิ้วไปเป็นของฝากเนี่ย
อืม
แบรนด์ก็จะถูกฝังอยู่
อา
ในหัวของลูกค้าละมันก็จะ build ฐานลูกค้าให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อันนี้เราก็สะสมมาโดยตลอด
อืมไตรมาส3ก็ยังมีโมเมนตัมนี้
ยังมีโมเมนตัมนั้นอยู่นะครับแล้วก็
โอเค
product หลายๆตัว
อืม
การสินค้าของฝากอะไรมันก็ยังถือว่า strong อยู่
อืม
quarter 3อ่ะทางจีน่าต้องทราบเราก็มีกิจกรรมเพิ่มไปอีก
อืม
มีสินค้า ready to eat
อา
แล้วก็เข้าไปในร้านสะดวกซื้อหรือขายในร้านเราเองบ้างอะไรเงี้ยก็ค่อนข้าง
ใช่ อืม
ทยอยออกมาเรื่อยๆ
อา
อันนี้เป็น agenda หลักของปีนี้หนึ่งอัน
ค่ะ อืม ซึ่งก็ต้องบอกว่ามาในช่วงไตรมาส3เนี่ยแหละที่เห็นกันแบบ
มาใช่มาแล้ว
ชัดๆเลยนะคะแล้วก็เป็นคำถามที่นักลงทุนเนี่ยติดตามกันอยู่นะคะใน
ชัดๆเลย
Blockdit Invest มีคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากเลยค่ะพี่หมิงคะคำถามนึงเนี่ยเดี๋ยวทีน่าขออนุญาตอ่านคำถามในนี้เลยละกันแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อเรื่องนี้เนาะอย่างตัวที่เราเห็นชัดมากๆนอกเหนือจากไอศครีมที่ไปร่วมมือกับ
อืม อืม
Nestle อันนั้นคือ co-brand ถูกไหมคะเข้าไปก่อน
ครับ ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าตัวที่โอ้โหสร้างเสียงฮือฮาก็คือขนมปังเนยสดไซส์55บาทที่
อืม
7-Eleven นะคะอันเนี้ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยหลายคนถามเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเข้ามามันจะเป็นการแย่งยอดขายจากร้าน
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโอเค After You ขายไซส์ใหญ่ส่วนไหมแต่ว่ามิก้าเนี่ยก็คือขายไซส์นี้เหมือนกันนะคะมันแย่งกันหรือเปล่า
อืม อืมอืมอืม เออ
แล้ว margin เราก็ต้องไปแบ่งให้ channel อื่นด้วยเพราะมันไม่ใช่ channel ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ week แรกที่ launch ออกไปเนี่ยผมก็มอนิเตอร์ทุกวัน
ค่ะ
part ที่ จริงๆผมเองก็ยัง บอกกับทีมงานไว้ด้วยว่า ให้ forecast ยอดขายที่ร้านดีๆนะ
อืมๆๆ
มันอาจจะมีการดึงยอดกันแต่ว่า ตั้งแต่ week แรกจนถึง week เนี้ย ไม่เปลี่ยนเลย
อืม
ยัง strong อยู่
คือยอดขายที่สาขาอันนี้คือมิก้าถูกไหมคะ
ใช่ <coughs> ทั้งมิก้าและ After You เอง
ทั้งมิก้าและ After You อา
After You ขายแบบ
ไซส์ใหญ่
กล่องใหญ่ใช่ไหมครับก็ไม่
อา ไม่ drop
drop เลย
อืม
เราค้นพบว่า After You เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตามห้างตาม
ค่ะ อืมๆ
community mall อะไรใดๆซึ่ง มันไม่ได้สะดวกสำหรับทุกคนแต่พอไปอยู่ในเซเว่นนะ
อืม อืม
มันง่ายแล้วมันก็ไม่แพง
ค่ะมีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าราคา55บาทซึ่งมันค่อนข้างแพงนะถ้าเทียบกับคู่แข่งอื่นๆที่วางอยู่ในเซเว่นก่อนหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อืมอืม After You มันเป็นพรีเมียม
ค่ะ
มาตั้งแต่ตั้งต้นอยู่แล้วซึ่งอันนี้เรามั่นใจ
อืม
ถามว่าถ้าไปขายราคาแบบ mass
อืมๆๆ
มากๆอ่ะ หน้าตาสินค้าอาจจะเป็นแบบนี้ไม่ได้
ไม่เป็นแบบ อืม
ซึ่ง pricing เนี่ยมันก็ถูก วิเคราะห์แล้วก็ planning มาระหว่างทีมเราแล้วก็ทางผู้ขายก็คือ
อืม
7-Eleven ก็
ค่ะ
เห็นด้วยตรงกันว่าเนี่ยคือราคาที่ เหมาะสมที่สุดขนมปังเนยสดตัวเนี้ยเรายังผลิตไม่ได้ถึง demand ด้วยซ้ำ
อืม
คือตอนนี้ที่เรา supply เนี่ยก็คือ กรุงเทพและปริมณฑล
ค่ะ
งั้นยอดนี่เป็นยอดแท้ยอดจริงคือเรามี cap
ค่ะ
ที่เราสามารถทำได้
อืมคือ cap เต็มแล้ว
เกินอะไรเงี้ย cap เต็มแล้วใช่ก็ซึ่งอันเนี้ยเป็นโจทย์ที่
อา
เราได้ดำเนินการแล้วก็คือว่ากำลัง
อืม
ดำเนินอยู่ในช่วงดำเนินการขยายพื้นที่การขยายไปอย่างจังหวัดอื่นๆที่เหลืออีกนอกกรุงเทพ
ค่ะ อืม อืมงั้นแอบถามได้ไหมว่าณปัจจุบันน่ะสมมุติว่าออร์เดอร์มา 100% เนี่ยเรายัง shortage อีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราแบบ
มันแล้วแต่วัน
ทำไม่ทันจริงๆ ค่ะ
ก็ขาดอยู่เป็นหลักพันก็มี
โอ้หลักพันชิ้น
มีใช่ครับ
ซึ่งอันเนี้ยแค่กรุงเทพและปริมณฑลแต่ว่า plan ก็คือแค่สินค้าตัวนี้เราจะไปเซเว่นอื่นๆ
ใช่ ใช่
ในจังหวัดอื่นด้วย
<coughs> ใช่ครับ
นะคะแล้วนอกจากสินค้าตัวนี้ล่ะ plan เราจะมีอะไร เติมเข้ามาไหมหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่คือใน pipeline ที่ทาง คุณเมย์และ R&D ทำเนี่ยก็มีสินค้าที่
ค่ะ อืม
develop อยู่หลายรูปแบบ develop โดยเราพัฒนาโดยเราจัดจำหน่ายโดยเรานั้นก็มีแบบหนึ่งกับอีกอันหนึ่งก็จะมีการ
ค่ะ
partner
อา
กับผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นๆเป็นไปตาม policy บริษัทปีนี้เลย
ค่ะ
ก็คือว่าโอเคนะเราจะต้อง อย่าเรียกว่าลด การพึ่งรายได้จากคาเฟ่เลยไม่ใช่แต่เป็นการเพิ่ม
อืม
รายได้จาก channel อื่นๆนะครับซึ่ง มันก็ 2-3 ตัวที่ได้เริ่มขายมามันก็เปิดตัวไปได้อย่าง ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็
อืม
เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำได้อย่างดี
ค่ะ อา เรียกว่ากรุยทางได้สวยแล้ว
ครับ ใช่ใช่
สำหรับขนมปังเนยสดนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นการออกมานอก channel ของตัวเอง
ใช่
นะคะ ครั้งแรกๆเลย
แรกๆเลย
แบบเต็มตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไปในรูปแบบของไอศครีมกับ Nestle ใช่ไหมคะซึ่งตัวนั้นก็
ใช่แบบเต็มตัว ใช่ ใช่ครับ
feedback เป็นไงบ้างคะพี่เม้ง
ดีครับดี
ก็ไปได้เรื่อยๆอืม
ไปได้เรื่อยๆแล้วก็อันนั้นเขาก็มี plan ที่จะเดี๋ยวมี
อืม
flavor มีอะไรเข้ามา
อา
สลับ
แต่ทีเนี้ยไอ้ตัวที่มันเป็น product แบบเนี้ยแบบ ready to eat
อืม อืม
นะคะเราก็จะมีมากขึ้นด้วยเพราะว่าแอบเห็นเมื่อสักครู่ที่เราคุยกันนะคะมีเห็ดชิตาเกะนะมีฟ่องเต้าหู้
มี มี ใช่ ใช เต้าหู้ใช่ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องไอเดียเนี่ย
ค่ะ
ทีม R&D ของคุณเมย์แล้วก็ลูกทีมคือมันเยอะมากนะครับแต่ว่า ถ้าพูดถึง product ready to eat แบบเนี้ยที่มี
อืม
shelf life นานๆเก็บด้วยอุณหภูมิ ambient แบบเนี้ย มันก็เป็น know how ใหม่ ที่ After You เองก็ต้องเรียนรู้ค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะจุดแข็งของ
ค่ะ อา
After You คือทำขนมอบสด
อืม
เสิร์ฟในคาเฟ่ใช่ไหมครับโดยที่ไม่ชดเชยคุณภาพอะไรก็ใส่ไปเต็มที่ไม่ต้องห่วงเรื่องเก็บเรื่องอะไรใดๆแต่หลัง
อืม ค่ะ อืม
พอสินค้าลักษณะนี้มันมี know how นี้เข้ามาซึ่งเราก็ take time ที่จะ
อืม
ค่อยๆผลิตมันออกมา
เออ ซึ่งต้องบอกว่าส่วนถ้าใครได้ดูงบ After You อ่ะจะมีแบ่งรายได้ออกเป็น4กลุ่มนะคะกลุ่มแรกก็คือรายได้จากตัวของคาเฟ่เนี่ยแหละ
คาเฟ่
ส่วนที่2ก็คือรายได้จากการขายสินค้า
ลักษณะนี้
ลักษณะแบบนี้
และวัตถุดิบ
และวัตถุดิบที่อันนี้ supply ให้กับทางมิก้า
ใช่ มิก้าหรือวัตถุดิบที่เราส่งไปต่างประเทศให้แฟรนไชส์ให้แฟรนไชส์ซีเรา
ค่ะ อืม
หรือสินค้า OEM ทั้งหมด
ค่ะ
ที่เรา supply
อืม
สายการบินสายร้าน
อืม
chain กาแฟอะไรใดๆ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้หมดใช่
ค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยตอนเนี้ยมันเป็นประมาณ 6.1% ของ total revenue ในไตรมาส
โดยประมาณ
2 นะคะแต่ว่าตัวเนยสดเนี่ยมันเข้ามาช่วงไตรมาส
ใช่ครับ
3 มันเริ่ม kick off มัน
1 กรกฎาคมพอดี
1 กรกฎาคมไตรมาส 3 พอดีเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็น่าจะสามารถคาดหวังได้ว่าเฮ้ย portion ของส่วนรายได้ที่มาจาก
อืม
non cafe ไอ้ตัวจัดหาสินค้าและวัตถุดิบเนี่ยจัดขายสินค้าจะมากขึ้น
อืม ใช่ ใช่ก็มันก็จะ top ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ควรจะ
ค่ะ
top up เลขเดิมไปอีกใช่
แล้วคาดหวังไหมคะมีเป้าหมายไหมว่าเราอยากจะให้ส่วนของรายได้ที่มาจากก้อนเนี้ยมันประมาณเท่าไหร่ของพอร์ตทั้งหมดคะพี่
อืม อืม ก็ คือโอเคมันได้เต็มเต็ม quarter 3
อืม ค่ะ
และก็จะ4ด้วยก็ ลองลุ้น2 digit ดู
อืมอืมอืม
อะไรประมาณนี้
ซึ่ง plan ของพี่หมิงจริงๆถ้าใครติดตามพี่หมิงมาเนี่ยก็จะรู้ว่าพี่หมิง aim ภาพนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะคืออยากจะให้มี
ใช่ ใช่
After you เป็นมากกว่าแค่คาเฟ่
ใช่ครับ
นะคะและนี่คือสิ่งที่ค่อยๆผลิดอกออกผลให้เราได้เห็นกันมาละนะคะซึ่งจะเห็นว่าไม่ได้มีแค่ขนมแต่ว่าก็ขยับมาทำแบบขนมที่ไม่หวานบ้างและนะคะใน pipeline ปีนี้ยังมีอีกเยอะไหมคะ
อ่าใช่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  อืม ใช่ใช่ มี จริงๆใน pipeline เยอะ
อืม
แล้วก็มันก็ทยอยทยอยมาเพราะบางตัวเนี่ยงาน
ค่ะ
R&D มันซับซ้อนนะละเอียดอ่อนเป็นเรื่องที่ต้องทดสอบ
อืมอืม
shelf life
ค่ะ
มันจะมีเรื่องชิมอะไรเงี้ย sensory test อะไรใดๆก็ทยอยผ่านมาเรื่อยๆก็ภายในสิ้นปีก็จะเห็นอีกแหละครับ
อาๆๆๆค่ะ อา โอเค
เนี่ยขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
ได้ เดี๋ยวรอติดตามในฐานะแฟนคลับ
อืม
After you <laughs> นะคะแต่นอกเหนือจากนั้นพอ
ครับ ครับ
convert มาเป็นเรื่องของแบบตัวเลขในผลการดำเนินงานนะคะคือส่วนหนึ่งที่เราเห็นเลยจากงบไตรมาส
อืม
2 รอบนี้ก็คือ
อืมอืม
อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross profit margin สวยขึ้นเยอะเลยนะคะ
อืม ใช่
ซึ่งไอ้ที่สวยขึ้นแบบเนี้ยนะคะจากเดิมที่อยู่ประมาณ 64.2% ก็คือมาเป็น 66.5% ซึ่งทางใน MD&A บอกว่ามาจาก economy of scale ใช่ไหมที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าตรงเนี้ยไอ้
ด้วย ใช่
economy of scale ตรงเนี้ยมันจะไปได้อีกถึงขนาดไหนนะคะแล้วก็ตัวของใหม่ที่เติมเข้ามาไม่แน่ใจว่าเอ้ยมันจะปรับตัวของ
ไปได้ จริงอ่า อืม โอเค
profile ของ margin ไปมากน้อยแค่ไหนเพราะเราก็ต้องไปฝากขายที่อื่นด้วยเหมือนกัน
อืมจริง
อืม
90%ยังเป็นรายได้หลัก ของบริษัทอยู่
อืม
นะครับฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าแล้วสินค้าขายดีเนี่ยก็เป็นพวกสินค้าอบสดอยู่ซึ่งในปี2ปีหลังเนี่ยเรายังเดินหน้าขยายสาขาอยู่ซึ่ง ทุกวันนี้เราผลิตของโดยจำนวนแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมมากฉะนั้น สิ่งที่ตามมา ก็คือการต่อรอง นะครับหรือ support ที่ดีขึ้นจากซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับแล้วก็
อืม
economy of scale มันก็เห็นผลจริงๆ
อืม
ในเรื่องของการผลิตในช่วงหลังๆอ่ะ พอตัวเลขมันถึงจุด
ค่ะ
อุปกรณ์ทุ่นแรงมันก็เริ่มเข้ามามากขึ้น
อืม
เครื่องมันก็เข้ามาเรื่อยๆ พอสเกลมันถึงเนี่ยเรียกว่าตัวเลขประมาณเนี้ยมันก็จะ effective มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
อา
ผมอยากให้โฟกัสที่ bottom line เป็นหลัก เมื่อไหร่ก็ตาม gross profit มันขยับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราขายสินค้า ready to eat มากขึ้น
มากขึ้นอืม
หรือเราทำ OEM อะไรใด ๆ มากขึ้น
อืมอืม
ซึ่งจริง ๆ แล้ว bottom line มันไม่ได้หนีและไม่ได้แย่ไปกว่ากัน
เข้าใจ อีก part หนึ่งที่ก็ต้องบอกว่าเป็น move ที่ After You เนี่ยขยับมาสักระยะแล้วก็คือเรื่องของการแตกแบรนด์ใหม่ๆนะคะ
อืม
อย่างตัวของมิก้าอันนี้เราไปในรูปแบบแฟรนไชส์นะคะตอนนี้ก็ยัง
อืม อืม ยังมี
รักษารูปแบบแฟรนไชส์อยู่แล้วก็เปิดเองด้วย
ยังรักษาอยู่ใช่ครับ เปิดเองไม่มากแล้วครับคือแรกแรกเราจำเป็นต้องเปิดเพื่อเป็นตัวอย่าง
อา โอเคค่ะแต่ว่าอีกแบรนด์หนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กันแล้วก็เห็นการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องคือลูกก๊อ
อ่า อืม ใช่ใช่
นะคะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าแล้วอย่างลูกก๊อเนี่ยทำไมเราถึงไม่เลือกรูปแบบแฟรนไชส์เราจะไปแบบแฟรนไชส์ในอนาคตไหมตอนนี้อยู่ใน
อืม อืม โอเค
stage ไหนแล้ว
คือในเชิงของการตลาด ในเชิงของลูกกอและคอนเซปต์ของแบรนด์เนี่ยเรา happy กับมันมากนะครับ แต่ว่าไส้ในคือการ จัดการ มันยังไม่ถึง economy of scale ด้วย เรียกว่าการทำกำไรเอาตัวเลขนั่นแหละ
ค่ะ
ยังถูก improve อยู่
อืม
ฉะนั้นถามว่าปล่อยให้เป็น franchise model ได้ไหม
อืม
ยังไม่ถึงจุดนั้น
อืม
นั้นสุดท้าย end game ของตรงนี้จะแฟรนไชส์ได้หรือไม่อะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราดูกัน แต่ว่า After You ก็ยังอยู่ใน
อืม
process ของการ develop
ค่ะ
แบรนด์นี้ในเชิงปฏิบัติ
อืม
เพื่อให้มันเป็น solid model ที่เราจะขยายออกไปได้เยอะ
อืม อืม
เพราะว่า มัน require ที่เล็กกว่าวัตถุดิบอะไรก็
ค่ะ
ของสดอะไม่ได้ง่าย แต่ว่าการขาดตลาดอะไรมันจะไม่ได้รุนแรงเหมือนสินค้าอื่น
เข้าใจ
ฉะนั้น ก็เป็นแบรนด์ที่บริษัทกำลังปลุกปั้น
มันมีแบรนด์ใหม่ใน MD&A นี้ก็เพิ่งบอกเหมือนกันเป็นร้านกาแฟอีกแล้วแต่รอบนี้เป็น
มีสองแบรนด์ใช่เป็น special
Specialty ใช่ไหมคะ ที่เรากำลังจะไป segment ใหม่ตรงนี้เราคาดหวังยังไงบ้างคะมันจะเหมือนกับคือใช้โมเดลแบบขยายหลายๆแบรนด์จับทุกๆ segment ที่แตกต่างกันไปหรือยังไงคะ
คือส่วนใหญ่แบรนด์ใหม่ๆที่มัน
อืม
ทยอยออกมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ไม่เรียกว่า pain point แต่เป็นอะไรที่ บางครั้ง after you ไม่สามารถ cross ไปได้
อืม
เพราะมันอาจจะฉีก คอนเซปต์มากเกินไปหรือ operation มันไม่ได้ support
อืม
อันแรกที่ออกมาคือทรงวาด Coffee Roaster นะครับ
อา
ถ้าคนที่อินกับกาแฟแล้วเข้าใจเนี่ย ถ้าได้แวะไปเยี่ยมสาขาที่ทรงวาดเนี่ยก็จะได้เสพ
อืม
นะเป็น Coffee Culture ที่แบบมันก็เป็น
ค่ะ
ambient เป็นอะไรที่แบบพิเศษจริงๆนะครับ
อา อา
หลังจากนั้นมันก็มี twist อีกออกมาเป็น Someday
อืม
อันนี้ก็เป็นกาแฟ specialty อีกแนวหนึ่ง
เลย อืม
ไปได้ดีมาก
เออ
มีแฟนคลับมีอะไรเยอะแยะ ซึ่งถามว่าต่อไปคือยังไงก็คือเราก็เรียนรู้ไปด้วยจับทางไปด้วยว่าอ๋อมันทำยังไง
ค่ะ อา
ลูกค้าชอบอะไร price point เป็นยังไง
อืม
การทำยังไงให้มัน success แล้วก็ต่อไปก็มีแผน
อืม
ที่จะขยาย
อืม
เนี่ยหนึ่งในสองแบรนด์นี้หรือทั้งสองแบรนด์เนี่ยออกไปที่มันก็ปรับตัวเองให้มันมีความสนุกสนาน
อืม ค่ะ
มีความ unique
อืม
จุดแข็งของมันไปเรื่อยๆ อาจจะตามพื้นที่ตามคอนเซปต์ขอ
อืม
งโจทย์นั้นๆ
ค่ะนั่นหมายความว่าพี่หมิงเห็นภาพในอนาคตก็คือ After You จะมีหลายๆแบรนด์ที่ตอบโจทย์ในแต่ละ segment แล้วก็เอาแบรนด์เนี้ยไปหาผู้บริโภคที่ไม่เหมือนกันในแต่ละ location เป็นแบบนั้น
อืม อืมอืมอืม ใช่ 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 ใช่คือ After You ก็เดินมาไกลแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
เราก็ยังทำต่อแล้วก็ยังไปได้ดีแต่ว่า
อืม
ถ้า การเติบโตของบริษัทมันก็จะแบบพึ่งก็ต้องพึ่งหลายช่องทางงั้นการ
อืม ไป
ทำ R&D การคิดค้น solution business solution ใหม่ๆเนี่ยโดยที่ใช้
อืม
passion ของเมย์
อืม อืม
อันนี้มันก็ยังตรงโจทย์นี้อยู่
อาอืม
มันก็จะเดินไปด้วย กลไกเดิม
ค่ะแต่มันมีในเมืองไทยอ่ะไม่แน่ใจอันนี้แบบลองอยากให้พี่หมิงช่วยวิเคราะห์ให้ฟังนิดนึงมันก็จะมีร้านไอศครีมบางแบรนด์ที่เขาอยู่ได้ทุกพื้นที่เลยอ่ะ
เยอะ อืม อืมโอ้ อันนี้ต้องยอม
คืออยู่ตั้งแต่แบบร้านแบบเขาเรียกว่านะไฮเปอร์มาร์เก็ตยันไปถึงแบบห้างไฮโซก็ยังมีแบรนด์เขาได้อะไรเงี้ยพี่หมิงมองเห็นอันนี้แล้วเราเอาอะไรมาปรับใช้กับ
เออ ใช่ ใช่ ใช่
After You ได้ไหมคะหรือ
อืม
After You มันจะเป็นแบบ
คือ
category นั้นไหม
ยก After You เป็นตัวอย่างละกันคือเมื่อไหร่ก็ตามที่
อืม
มันมีมากกว่าร้านไอติมอีกนะ
ค่ะ
ร้านกาแฟ
อา
ที่ทุกคนรู้จักดี
อืมๆๆ
นะครับ ก็อยู่ได้หลายที่เหมือนกัน
อา อืม
ผมเชื่อว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่แบรนด์เนี่ยมันถูก ปักหลักแล้ว การไปอยู่ในพื้นที่ในหลายๆหลายๆลักษณะเนี่ยมันโอเค
อืม
คือคุณก็เป็นคุณนั่นแหละ
อืม
แต่คุณไปหาลูกค้า
อืม
ในที่ที่เขายังไม่ค่อยมี
อืมอืม
service ตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเป็น After You เองอะเราก็ลองมาหลายโมเดล
ค่ะ
Community Mall สถานีน้ำมันเราก็มี
อา อืม
แต่เราก็เลือกประมาณหนึ่ง เพราะเราก็เป็นห่วงว่าเออเดี๋ยว
ค่ะ อืม
spending power อาจจะ
ยังไม่ถึงอืม
ไม่ถึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวร้านจะ suffer ก็ จริงๆ ถ้าตัว After You เองก็มา way นั้น
อืมได้เหมือนกัน
ไกลไกลแล้วเหมือนกันใช่
อืมโอเคอันนี้คือตลาดในประเทศที่เราให้เราเห็นภาพแต่ทีนี้อีก
ใช่
move หนึ่งก็คือการขยายไปตลาดต่างประเทศนะคะไปที่ฮ่องกงแล้วแล้วก็เพิ่งประกาศว่าจะไปที่กัมพูชาเพิ่ม
อืมอืม อืม ที่ Cambodia เนี่ยเราเป็น partner ที่ เรียกว่าคุยกันเข้าใจดีมากแล้วเราก็เชื่อว่าเขาจะเป็นหนึ่งในอีก
อืม
partner ที่พาแบรนด์ไปเติบโตในประเทศเขาได้ ที่พนมเปญก็น่าจะเดือน
อา
กันยาตุลาก็ flagship store ก็จะ
ค่ะ อืม
soft opening แล้ว
โอเคแล้ว plan ของการขยายแสดงว่าเราจะไปคือก็เป็นรูปแบบของแฟรนไชส์เนี่ยแหละ
มัน open ก็คือแฟรนไชส์ก็ได้ JV ก็ได้ แต่ JV เนี่ยจะมองใน
ค่ะ
ประเทศที่มี potential สูง
อืม
เพราะว่าการ JV เนี่ยส่วนแบ่งรายได้มันก็จะสูงตาม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่งานก็จะงอก
อืม
เยอะก็คือเหมือนผมไม่มีบริษัทที่นั่นเลย
อืม ใช่ ก็ต้องไป operate ด้วย <chuckles>
เขาติดอะไรก็ต้องขออนุมัติมาทางเราด้วยประชุมกับเขาก็คือมันไม่ใช่ไปงอกทางนั้นนะ
ค่ะอา
มันงอกที่เมืองไทยเยอะด้วย
อืมอืม
ก็คือต้องมีทีมต่างประเทศคอยดูแลใกล้ชิด แล้วเราก็ต้องลงทุนกับเขา
อืม
ก็ต้องรับความเสี่ยงในการลงทุนไปด้วย
อืม
แต่option หนึ่งที่ ดูเหมือนจะไปได้ดีก็คือสตาร์ทด้วย แฟรนไชส์แล้วไป
อา
convert เป็น JV
อืม
ทีหลัง
อา
สามารถทำได้ คือวันนี้นักลงทุนต่างประเทศมี 2 แบบ แบบ passion พวก passion สูงๆ จะเป็นกลุ่มเล็ก
อืม
หรือเป็น individual กับอีกกลุ่มหนึ่งคือสาย invest
อา
มาถึงจะเอาเยอะๆ เร็วๆ
อา
ซึ่งอันนี้ก็ต้องคุยกันดีๆ
ค่ะ
ประเทศที่รีวิว contract อยู่ก็มีอินโดนีเซีย ซึ่งเราอยากได้มาก
ค่ะ
มีอินโดนีเซีย มี ที่ลึกไปอีกหน่อยก็มีเวียดนามก็มีเวียดนามอินโดนีเซียก็มี
อา
2 ประเทศนี้ที่ก็ใกล้เข้ามาอีกหน่อย
ค่ะ
ก็จะพยายามจบจริง ๆ ใจผมอยากจะเซ็นให้เรียบร้อยอีกหนึ่ง ประเทศภายในปีนี้
อา
ซึ่งก็เดี๋ยวเราดูว่าจะทำได้ไหม
อืม อาโอเคเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ดูเหมือนแบบแผนของ After You คือกำลังจะบุกทั้งต่างประเทศมากขึ้นแล้วก็ทำให้ในประเทศแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ก็ต้องถามถึงมิติของภาพใหญ่นิดนึงค่ะคือเราเห็นการแข่งขันเนี่ยคือกลับมาที่เราคุยกันตอนแรกเลยเนาะว่าโอ้โหที่ พี่หมิงบอกว่าอะไรที่เป็น Red Ocean เราก็พยายามจะหลีกเลี่ยงถูกไหมหรือว่าเราก็ต้องปรับกลยุทธ์
สร้างจุดแข็งใช่
ให้มันเหมาะสมอะไรเงี้ยแต่ธุรกิจร้านขนมร้านคาเฟ่อะไรเงี้ยโอ้โหมันก็
ใช่
พูดยากมากเลยว่ามันไม่ใช่ Red Ocean อะแล้วทุกวันนี้มันมีแบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากด้วยอะ
คือ อย่างนี้นะครับ มันจะมีแบรนด์ต่างประเทศที่เข้ามาเยอะช่วงหลังๆแต่ส่วนใหญ่พวกนี้ จะเป็นสินค้าที่ manage ง่าย
อืม
มาเป็นหัวเชื้อเป็น premix ก็มันก็จะเป็นสินค้ากลุ่มที่
อืม
เร็วๆ และราคา อยู่ในกรอบ ที่ไม่แพงมาก
ค่ะ
แต่ตัว After You แล้วก็แบรนด์อื่นๆ
อืม
ที่บริษัท ค่อยๆ ผลิตออกมา
อืม
มันจะมีเป็นสินค้าที่ซับซ้อน
อืม
sophisticate มีเรื่องราวมากกว่านั้นหน่อย ฉะนั้นแล้วมันก็มีเรื่องของ emotional เข้ามาเยอะเวลา
อืม
ไปบริโภค
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันแข่งขันกันไม่ง่าย
อืม
เรียกว่า มันต้อง build brand
ค่ะ
มีเวลาของมันทำการตลาดให้ถูกวิธี
อืม
pricing location อะไรใดๆ
อืม
ก็ บังเอิญความถนัดของคุณเมย์
ค่ะ
และบริษัทเนี่ยมันอยู่ในโซนที่เรียกว่า เป็นสินค้าที่ emotional ระดับหนึ่งซึ่งมันก็
อา เข้าใจ
เรียกร้องอะไรได้ in return
อืม อืมอืม
มันก็ไม่ใช่ว่าใครมา replace ได้ง่ายๆ
อืม
แล้วราคามันก็สามารถยืดหยุ่น
ค่ะ
ในการทำ pricing ได้โอเค
อืม เรียกว่าเราก็เลือกตลาดอยู่ที่มี moat แข็งแรงระดับหนึ่ง
ใช่
นะคะสำหรับสิ่งที่ทั้งเครือ After You เลือกจะไปเนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในเฟสของการขยายมาหากลุ่มผู้บริโภคใหม่ๆมากขึ้นอย่างการเข้าเซเว่นเข้า convenience store อะไรเงี้ยอยากรู้ว่าอีกภาพหนึ่งที่คนมองประกบกันก็คือแต่ภาพรวมของกำลังซื้อคนในประเทศตอนนี้มันอาจจะดูแบบ
ใช่ครับ อืม อืม ใช่ ใช่
drop ไปหรือเปล่าคนเริ่ม
อืมอืม
value for money มากขึ้นอย่างที่พี่หมิงบอกเลยจะจ่ายอะไรก็คิดเยอะ
ใช่ ใช่ คิดเยอะ
เรากระทบกับภาพนี้ไหมแล้วเราเตรียมแผนไว้ยังไงบ้างคะ
กระทบ กระทบคืออย่างที่ผมบอกกันรายได้ประชาชนไม่ได้เยอะขึ้นหรอกน้อยลงด้วยในสำหรับบาง
อืม อืม อืม
คือไม่คล่องแหละคือของเรา principle มันไม่ได้ยาก
ค่ะ
คือถ้าเงินมันมีอยู่เท่าเดิมอ่ะคนจะไปเอาเงินนั้นคุณต้องพิเศษคุณต้องให้ของดีเขา
อืม อืม ซึ่งเรามีความพิเศษพอ
ต้องให้ของดีเขาเราก็พยายามให้ของดีมาโดยตลอดนะ
ค่ะเออโอเค
<laughs> ตั้งใจมากๆ
อา
ให้ของพิเศษกับลูกค้า
ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆแล้วเราปรับตัวเองให้รักษาคุณภาพนะคะแล้วก็รักษาความพิเศษนี้
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ให้มากเพียงพอที่เขาจะยอมจ่ายเงินให้เรา
ถูก ถูก
นะคะแล้วกลุ่มนี้มันก็ยังมีกำลังซื้อ
ยังมีอยู่ความถี่อาจจะน้อยลง
ค่ะ
แต่การปันใจไปให้เจ้าใหม่ๆก็จะยากขึ้น
อา อาจจะมีไปบ้างแล้วเดี๋ยวก็กลับมา
มีไปบ้างใช่ก็ต้องให้ทุกคนเรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เขาชอบที่สุด
อืม <chuckles> ใช่ไหม ถูก ค่ะโอ้วันนี้ขอบพระคุณพี่หมิงมากๆเลยสำหรับเวลามาคุยกันนะคะเดี๋ยวยังมีโอกาสจะ
นะ ครับขอบคุณเหมือนกัน ขอบคุณครับ
ขออนุญาตไปอัปเดตที่ร้านใหม่
ยินดีคราวหน้าจริงๆไปที่ร้านเลยก็ได้
ๆอยากไปอยากไป
ไปลองอะไรขนมใหม่ๆยินดี
อยากไปเดี๋ยวรอแบบว่าออกคากิโกริรสเด็ดๆมาค่ะทุเรียนยังไม่ได้ไปกินเลยนะคะ
ได้ หมดไปแล้ว
ลูกกอก็ต้องแบบหมวยอินเตอร์ต้องรีบไปเนี่ย <chuckles> นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับโอเค ครับขอบคุณนะครับครับ